สวัสดีครับ กรมข่าวทหารเรือ ขอเสนอข่าวความมั่นคงทางทะเลที่น่าสนใจ ประจำวันอังคารที่ 8 มีนาคม 2565 สำหรับประเด็นแรกที่น่าสนใจของวันนี้นะครับ พบเรือยกพลขึ้นบกของกองทัพเรือรัสเซียหลายลำ บริเวณนอกชายฝั่งแหลมไครเมีย เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 65 มีรายงานเผยแพร่วิดีโอที่แสดงให้เห็นเรือยกพลขึ้นบกของกองทัพเรือรัสเซีย บริเวณนอกชายฝั่งแหลมไครเมียตะวันออก เช่น เรือยกพลขึ้นบกชั้นไอแวนเกรน และเรือชั้นโรพุชา โดยเรือชั้นไอแวนเกรน มีระวางขับน้ำ 5,000 ถึง 6,000 ตัน ติดตั้งปืน AK630M2 ขนาด 30 มิลลิเมตร จำนวน 1 กระบอก ปืน AK630 ขนาด 30 มิลลิเมตร จำนวน 2 กระบอก และปืนกลหนักประเภท KPV ขนาด 14.5 มิลลิเมตร จำนวน 2 กระบอก และสามารถบรรทุกรถถังหลักได้ 13 คัน หรือยานเกราะ 36 คัน และกำลังพลนาวิกโยธิน 300 นาย สำหรับประเด็นที่ 2 ที่น่าสนใจของวันนี้นะครับ เรือบรรทุกเครื่องบิน Charles de Gaulle ของกองทัพเรือฝรั่งเศส สนับสนุนการปฏิบัติการของ NATO เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 65 มีรายงานว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน Charles de Gaulle และอากาศนาวีของกองทัพเรือฝรั่งเศส ประกอบกำลังเป็นหมู่เรือบรรทุกเครื่องบิน Carrier Strike Group ได้มุ่งหน้าไปยังทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตอนกลาง เพื่อเสริมกำลังของ NATO ในยุโรปตะวันออก ทั้งนี้ Carrier Strike Group ของฝรั่งเศส อยู่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจภายใต้รหัส Clemenceau 22 ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งภารกิจดังกล่าวจะดำเนินต่อไปจนถึงเดือนเมษายน 65 อย่างไรก็ตาม Carrier Strike Group จะปรับให้เข้ากับการปฏิบัติภารกิจของ NATO รวมถึงการปฏิบัติการในทะเลและเสรีภาพในการดำเนินการ ทำให้ฝรั่งเศสและพันธมิตรมีความยืดหยุ่นและสามารถปฏิบัติการได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ความสามารถในการตรวจจับของเครื่องบิน E2 Sea Hawkeye จะช่วยให้ Carrier Strike Group สามารถประเมินสถานการณ์บริเวณชายแดนทะเลของยุโรปได้อย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทะเลดำและสร้างความมั่นใจให้กับพันธมิตร NATO กรมข่าวทหารเรือขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามและรับชมสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเล แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ